ละละลาบอกถ้าจะลงป.โทสาขาเอกชนมทต้องลงตัวไหนเพิ่ม ถึงจะสอบอัยการได้คะอาจารย์ เดี๋ยวผมไล่หลักง่ายๆก่อนนะครับ เอกชนมทเป็นสาขาที่ไม่ใช่สาขาเฉพาะด้าน ฉะนั้นก็ต้องลงวิชาให้ครบนะครับดูนิ้วนะ วิชามีอะไรบ้างนะครับ อาญา1เล่ม นี่กลุ่มที่1อาญา1เล่ม กลุ่มที่2จะเป็นแพ่ง4หรือไม่ฉะนั้นก็เป็นแพ่ง2พิเศษ2ซึ่งกลุ่มเอกชนนะครับไอวิชาของสาขาเอกชนนะครับ กลุ่มแพ่งมันจะมีครบอยู่แล้ว นะเพราะว่าของคุณน่ะมันมีทั้งทฤษฎีกฎหมายเอกชนกฎหมายแพ่งชั้นสูงระงับข้อพิพาทปัญหากฎหมายแพ่งและพาณิชย์สัมมนากฎหมายเอกชน นะคือไอ้กลุ่มที่2เนี่ยกลุ่มแพ่งกับกฎหมายพิเศษมันครบอยู่แล้ว ถัดมาคือกลุ่มพยานล้มวินะสรุปใจความเลยนะมทสาขาเอกชนนะครับถ้าจะลงให้ครบกตกอเนี่ยคุณขาด2กลุ่ม คืออาญานะครับอาญาเนี่ยก็ ที่จริงในระเบียบใช้คำว่า นะกฎหมายอาญาที่เทียบได้กับประมวลกฎหมายอาญาซึ่งส่วนมากก็จะลงอาญาชั้นสูงกันอาญาเนี่ยต้องมี1เล่ม ถัดมาก็คือพยานนะครับล้มกฎหมายวิธีพิจารณาความอันนี้1เล่มอันไหนก็ได้ เช่นพยานชั้นสูงกฎหมายล้มละลายชั้นสูงกฎหมายวิธีพิจารณาความในศาลต่างๆนะเช่นวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภควิธีพิจารณาความอาญาชั้นสูงวิแพ่งชั้นสูงอันนี้สำหรับ สาขาเอกชนโอเคไหมสรุปสาขาเอกชนไปลงอาญา1เล่มแล้วก็พยานวิล้ม1เล่มเพราะ แพ่งคุณมีครบอยู่แล้วนะฮะสาขาที่ต้องลงเยอะจะมีมหาชนกันระหว่างประเทศ